ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณแพรวพันธ์ มีปัญหาเรื่องปลายประสาทอักเสบ เกิดขึ้นที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ครับ
จากตรงนี้นะคะพอดี เกิดจากที่มือนะคะ คนขยัน ใช้ในการเช็ดกระจกคือช่วงนั้นเป็นช่วงของงานกีฬานะคะ
ครับ
นี่กระจก75ตู้ก็เช็ดด้วยความวันนี้มันเหมือนกับลักษณะที่มัน
ก็คือเช็ดตู้กระจก
ใช่ค่ะ
ทั่วไปอ่าฮะแล้ว
ค่ะเช็ดกระจกประกอบแร่ดาบน้ำพีอะค่ะ อันนี้
เออ
ให้เป็นของที่ระลึกในงานกีฬาเยาวชนนะคะ
อ๋อครับครับอืม
ที่จากตรงนั้นมันก็เกิดอาการ มันเมื่อยทั้งสองข้างอะค่ะ
ครับ
แล้วทีมันก็เหมือนไม่เอ๊ะมันเป็นอะไรแล้วเริ่มชานะก็ชาทั้งปลายโคนประสาทนี่ค่ะทั้งสองข้าง
อืม ปลายนิ้ว
ปลายนิ้วนะคะก็โคนนิ้วค่ะไม่ใช่ปลายโคนนะคะค่ะ
โคนนิ้ว อ่าฮะ
แล้วก็มีรู้สึกปวดทรมานนะคะเวลานอนนะคะต้องใช้มือเนี่ยขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็ ลำบากมากคือมันปวดที่กระดูกนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ
ปวดด้วยไม่มีความรู้สึกด้วย
ปวดด้วย ใช่ค่ะ
เอ๊ะไม่มีความรู้สึกมันก็ไม่น่าปวดนะฮะ
มันชาค่ะคุณ
อ๋อมันเหมือนชาชาแต่ปวด
มามันชาค่ะ ปวดค่ะ
อ่าฮะ
นอนไม่ได้เลยค่ะต้องทานยาแค่ปวด
ตอนนั้นคือทานยาแก้ปวด
ค่ะ
ไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรฮะ
คุณหมอบอกว่าปลายประสาทอักเสบนะคะ ปลายประสาท
อืม
คุณหมอ ไปทาน ไปพบที่คลินิกอยู่1 เดือนเต็มนะคะคุณหมอบอกว่าปลายประสาทมันอักเสบคุณจะต้องผ่าตัดจากตรงนั้นก็มีความคิดว่า ไม่ได้นะอยู่ดีเราเพื่อนๆก็เลยบอกอย่าผ่าเลยลองไปนวดซิแผนโบราณไปแล้วค่ะคุณต้น
อืม อืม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 
นวด วันต่อวันนะคะเพื่อแล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าให้แช่มือด้วยน้ำอุ่นทั้งเช้าทั้งเย็น
ครับ เอามือเนี้ยแช่น้ำอุ่นจะช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
จะคลายก็ไม่หายอีก
ชาระดับไหนฮะหมายถึงว่าหยิกรู้สึกไหม
มันไม่รู้สึกอะค่ะมันเจ็บอะค่ะมันลักษณะมันเจ็บ มันชาแล้วมันเจ็บมันบอกไม่ถูกอะค่ะ
เหมือนมันแป๊บแป๊บจิ๊ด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 เหมือนมีเข็มมาจิ้ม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 อยู่ที่ปลายนิ้วหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
อาจารย์ครับสาเหตุของระบบปลายประสาทอักเสบนี่เกิดจากอะไรฮะ
คิดว่าน่าจะเกิดจากการทำงานนะฮะ คือมันใช้งานหนักเกินไป
อืม
ค่ะ
แล้วก็มันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยตึงไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะรู้สึกปวดกล้ามเนื้อด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การที่กล้ามเนื้อตึงอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เลือดไหลการไหลเวียนของเลือดที่จะไปเลี้ยงปลายประสาทอะไรอย่างนี้มันอาจจะน้อยลง
อ๋อไปเลี้ยง อืมอืม
มันก็อาจจะก่อให้เกิดปลายประสาทอักเสบก็ได้
ถ้าทิ้งเอาไว้ไม่รักษา
นะคะ มันก็จะมีอาการอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็หมดความรู้สึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อมันจะตายไหมฮะอาจารย์
คงไม่ถึงกับขนาดนั้นนะคะ
เออ
แต่ว่าเพราะว่าปลายประสาทอักเสบนี่จริงๆมันก็สามารถที่จะ recover ได้นะคะไม่ใช่ไม่ได้ถ้าเราหยุดงานพักมันแล้วก็กายภาพบำบัดให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้มันก็คืนมาได้
อ๋อ อ่า อ่าฮะ เอาแล้วคุณหมอบอกว่าจะผ่าตัด
ค่ะก่อนหน้านั้นนิดนะคะจะ ก็เลยว่าก่อนที่จะผ่าตัดก็ขอทดลองอีกสักนิดนึงนะคะ
ผ่ายังไงฮะคุณหมอบอกว่าจะผ่า
คือคุณหมอจะผ่า ตรงมือเนี่ยค่ะทั้งสองข้าง
ตรงอ่าฮะตรงส้นมือเนี่ยนะฮะอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยบอกเดี๋ยวขอไปฝังเข็มก่อน
ขอไปฝังเข็ม
ค่ะเพราะว่ามันจะช่วยได้
นวดแล้วก็ไม่หาย
ไม่หายค่ะ
ฝังเข็ม
ฝังเข็ม พอฝังเข็มมันก็ยังไม่หายอีกก็ใช้วิธีอีกลองไปแช่พาราฟีนที่โรงพยาบาลอีกนะคะ
อ่าฮะ
ไปแช่สลับกับฝังเข็ม ก็ไม่หายอีกอะค่ะ
ไม่ดีขึ้นเป็นทั้งสองมือเลย
ทั้งสองมือทั้งของข้างค่ะก็สาเหตุตรงนี้ก็ดูรายการท่านอาจารย์มาพูดนะคะ
สองข้างเลยอ่าฮะ ครับ
ก็เลยเอ๊ะเราน่าที่จะสนใจนะมันตรงกับโรคเราพอดีวันนั้นท่านอาจารย์ออกมานะคะ
อืม
แล้วก็ดูจากรายการสุขและสวยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาผู้ที่มาร่วมแชร์ด้วยค่ะ
ครับ
ก็ได้ รู้สึกเธอก็ให้เบอร์โทรศัพท์ของน้องตุ้ยอะค่ะ
อืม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 
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาอีกสักครั้งเท่านั้นก่อนจะผ่า
ไหนๆก็ฝังเข็มแล้วไหนๆก็นวดแล้วแช่พาราฟินแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะลองดูอีกสักวิธีหนึ่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็งดยาทุกชนิดจากที่โรงพยาบาลให้มานะคะแล้วลองทดลองตัวเองก่อน
อืมอืม
เหมือนที่เขาพูดว่ามันหายจริงนะลองทดสอบตัวเองก่อนค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ก็เลย โทรไปน้องเขาก็ส่งยาสีเขียวมาให้อาจารย์คะ
อืม
ทาน อยู่ประมาณสัก7 วัน 3 วันแรกเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าหลับง่าย
ทานยังไงครับ
เช้า 2เย็น2ค่ะ
ปริมาณ อืม
วันละ4 เม็ดนะคะ
ครับ
จากตรงนั้นอาการจาก เริ่มรู้สึกดีขึ้นไม่ทรมาน
อืม อืม
นะคะ ก็พอวันที่10เนี่ยมันหายขาดไปเลย
10 วัน
10 วันค่ะ ทานยาวันที่9มกราคมนี่เองค่ะ
เออเออ
วันที่19ท่านอาจารย์ท่านไปบรรยายที่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
คุณตุ้ยก็โทรบอกว่าพี่ไปฟังท่านอาจารย์ไปบรรยาย
อืม อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจว่าต้องไปนะ ไปยืนยันว่าเราหายจริงๆด้วยความศรัทธาว่าที่เราหายจากตรงเนี้ยมันเพราะอะไร
อืมอืม อืม
แล้วเราจะได้บอกต่อ
หลังจากทานไปแล้ว10 วันดีขึ้นเลย
10 วันดีขึ้นค่ะ
เริ่มรู้สึกได้เลยจับอะไรไม่เจ็บ
ปกติทุกอย่างอะค่ะ
เออ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้ของแถมมาของแถมที่เราหายอะค่ะจากที่เป็นไมเกรนด้วยก็หายไป
อ๋อตอนแรกไม่ได้กะว่าจะรักษาไมเกรน
ไม่ได้สาไมเกรนนะคะ ไมเกรนเสร็จคือแล้วก็ภูมิแพ้ซึ่งเป็นมานานค่ะ ภูมิแพ้นี่เป็นมานานแล้วว่าถ้ากำลังสอนหนังสืออยู่ค่ะผงช็อกอาจจะเป็นเพราะผงช็อก
อืม อ๋อฮะ
ก็จะมีอาการจามตาสองข้างเนี่ยค่ะจะบวมเป่งอยู่3 วันทุกครั้ง
อ๋ออ๋อ
จามฮัดชิวฮัดชิวอย่างนี้ค่ะสักประเดี๋ยวเนี่ยสองข้างนี้จะบวม
อืมอืมอืม
คือในกระเป๋าเนี่ยจะมียาแก้ปวด
ครับ
ยาภูมิแพ้
อ่าฮะ
นะคะ แล้วก็ยาแก้ท้องอืดไปด้วยคือเป็นคนระบบไม่ค่อยจะปกติอะค่ะ
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วพอเลยทำให้ได้ของแถมที่ดีที่สุดคือหายหมดทุกอย่างไปด้วยค่ะ
ที่ดีด้วย อาจารย์ครับ รบกวนให้ความรู้หน่อยครับว่าจากกรณีเนี้ยที่ระบบปลายประสาทอักเสบเนี่ย บิมเข้าไปช่วย
จริงๆเดี๋ยวผมเริ่มจากอาจารย์อำไพก่อน
อ่าฮะ
นะครับ symptom มันเกิดยังไง
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะว่าที่เดาๆเอาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ อืม
ทีนี้ก็เข้าใจว่าจากการที่ใช้มือทำงานเยอะเนี่ยผลที่ตามมาก็คือ มันจะมีการอักเสบเกิดขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อหรือปลายประสาทอะไรแถวๆเนี่ยเพราะว่าการใช้งานมากเมื่อไหร่มันก็จะก่อให้เกิดทรมา
อืมอืม ครับ
คือ เกิดการบอบช้ำ
อ่าไม่มีการติดเชื้อไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคอะไรนะฮะ
นะคะเพราะ ไม่ค่ะมีการบอบช้ำพอบอบช้ำก็คือตามมาด้วยการอักเสบ
ครับ อืม
แล้วเข้าใจว่าระดับ TH ตัวที่2จะสูง
อ่าอือฮึ
นะคะ
ก็คืออาการอักเสบอาการปวดตรงนี้ไม่เหมือนกับอาการปวดของ arthritis ไม่เหมือนการปวดข้อเข่าอักเสบนะครับหรือรูมาตอยด์
ครับ ปวดข้อ อืม
มันเป็นอาการปวดที่ระบบปลายประสาทนะครับซึ่งตัวเม็ดเลือดขาวที่มันหลั่งอะไรเยอะแยะเนี่ยก็คือตัวที่มันหลั่ง TH2 นะฮะ TH2 หลั่ง interleukin 6 เยอะไป
อืม
นะฮะทีนี้ กิน2แคปซูลต่อวัน
สองสองเช้าเช้าเย็น
เช้าสองเย็นสอง
เช้า2 เย็น2 ครับ
วันละสี่ค่ะ
แล้วโอ้วันที่15วันที่6วันที่
10
ค่ะ
10 10ก็หายครับ
ค่ะ
โอเค ของเรา4แคปซูลต่อวันเนี่ย ถ้าวันที่15นะวันที่10นี่เราไม่เคยเช็คว่ามาทำอะไรเกิดขึ้น แต่ว่าวันที่15เนี่ยหลังจากเช็คกิน4แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
นะเราพบว่ามีการสร้าง TH1 เพิ่มขึ้น2เท่านะครับมีการสร้าง T regulator เพิ่มขึ้น2เท่า ทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นที่รู้กัน ว่ามันจะเป็นตัวที่ไปกด TH2 เพราะกรณีปลายไออาการอักเสบจากปลายประสาทมันคงจะเป็นเรื่องจากว่า TH2 มันเยอะไป interleukin 6 มันเยอะไปเมื่อมีการสร้าง TH1 และ T regulator มันก็ไปกดตรงนั้นให้มันน้อยลงนะครับอันนี้คือลักษณะของการใช้ภูมิบำบัดเลยอะนะฮะเราเม็ดเลือดขาวไปช่วยจัดการกับเม็ดเลือดขาวเองเลย
ครับ อืม
นะครับส่วนว่าไมเกรนอะไรทั้งหลายแหละนี่เรื่องปกติธรรมดาเรื่องเด็กๆใช่ไหม
อืม
ทุกเราได้ยินเยอะแยะมากไมเกรนหายอะไรหายเรื่องเด็กๆ
อ่าฮะซึ่งทุกวันนี้ก็คือปกติดีละ
ปกติดีค่ะ
นะฮะจะใช้งานหนักก็ไม่กลับมาละ
ไม่กลัวแล้วค่ะ
เออยินดีด้วยครับ